สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูสันตินะครับครูสอนเปตองนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องสนามเปตองนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สนามเปตองเนี่ยจะมีความกว้างเนี่ย นะครับประมาณ4เมตรนะครับ ความยาวก็15เมตรครับมาตรฐานนะ4x 15นะครับ ก็ ส่วนพื้นสนามเนี่ยก็จะมีหลากหลาย นะครับไม่ว่าจะเป็น พื้นหินฝุ่น พื้นหินเกล็ด อาจจะเป็นหินแกรนิตหินก้อนใหญ่ๆนะครับ อาจจะเป็นพื้นทราย ดินร่วนแล้วก็พื้นหญ้านะครับ หรือเวลา พื้นหินแดงก็มีนะเวลาบางทีฝนตกเนี่ย นะครับ เนาะอาจจะทำให้เป็นอุปสรรคในการเล่นฉะนั้นเรามาเรียนรู้สนามกันก่อนนะครับก่อนจะเล่นเปตองถ้าเรารู้จักสนามเนี่ย ก็เสมือนว่าเราได้เปรียบไปครึ่งหนึ่งแล้ว นะครับ ส่วนสนามที่อยู่ตรงด้านหน้าครูนะอาจจะซูมให้ดูครับอันนี้จะเป็นหิน เกล็ดนะครับหินก้อนเล็กๆนะครับมาดูในมือครูนะครับ นี่นะครับหินก้อนเล็กๆเห็นไหมครับ นะ อันนี้จะเหมาะกับการ drop นะครับเหมาะกับการ drop เหมาะกับการ drop คือยังไงครับสำหรับ สนามนี้นะจะเหมาะกับการลูก drop นะครับเพราะว่าเวลาเรา เล่นเนี่ยเราจะพยายาม drop ให้ถึง ลูกเป้าเลย นะครับ ถ้าเราวาง สไลด์หรือวางไหลเนี่ยสนามนี้มันจะหนืดมันจะไม่ไปครับเพราะว่า หินที่ในสนามอย่างสนามนี้ของครูเนี่ยจะ ใช้หินเกล็ดเนี่ยปูสนามนะครับค่อนข้างอาจจะหนานะประมาณ5เซน นะครับฉะนั้นสนามนี้ก็เลยต้อง drop เป็นหลักนะครับแล้วก็ half เป็นรอง นะครับ ส่วนไหลเนี่ยไม่ได้เลย นะครับอันนี้ สนามนี้ก็ครูว่า คนที่เล่นลูก drop เนี่ยจะเล่นง่าย นะครับ มาดูอีกสนามหนึ่งนะครับ ส่วนสนามนี้นะครับจะเป็นหินฝุ่นนะครับ หินฝุ่นเนี่ยจะเป็นหินเล็กๆนะครับแล้วก็มีเศษ ดินฝุ่นด้วยนะครับ ก็สนามนี้ค่อนข้างเล่นง่ายที่สุดแล้วนะครับ จะ half จะ drop จะไหลได้หมดนะครับ คนที่ยังเล่นไม่เป็นนะครับที่จะมาฝึกเล่นใหม่ๆครูแนะนำให้เล่น สนามนี้เลยครับสนามหินฝุ่นมันจะเป็นสนามเรียบไปเลยครับเนี่ยครับ จะเป็นสนามเรียบไปเลยนะครับ เนาะไม่มีอุปสรรคอะไรขวางอยู่นะครับอันนี้จะเป็นสนามที่ง่ายที่สุดนะครับ เนาะ แล้วก็มาดูอีกสนามหนึ่งครับ สนามทรายนะครับ สนามทรายปนหินหน่อยๆนะครับ สนามนี้ก็นี่ครับครูตีเส้นไว้อยู่นะครับเป็นเส้นแดงนะครับ เป็นสนามที่ ใช้ในการฝึกซ้อมได้ หลาย พื้นสนามนะครับ คือมีการหลากหลายของพื้นสนามนะครับ นักกีฬาก็จะสามารถเรียนรู้และปรับตัวได้ง่าย เพราะว่า เวลาเราซ้อมเนี่ยเราจะซ้อมสนามพื้นเดียวๆเนี่ย คือเราเก่งในสนามตัวเองเนี่ย เยอะมากเลยนะครับค่อนข้างเก่งนะครับ แต่เวลาเราไปแข่งเนี่ยเราเจอหลากหลายสนาม สนามที่เราไปแข่งจริงเนี่ยอาจจะมี 40-50 สนามนะครับ ที่ครู เคยไปเล่นระดับภาคและระดับประเทศมานะครับ บางทีเราไปเจอ สนามที่หนึ่ง เราก็คุ้นชิน ในสิ่งที่เราเคยเล่นมา บางทีนะต่อไปเราไปเจอสนามที่ 40 อย่างเงี้ย มันก็จะคนละพื้นกันแล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ในการ ปรับตัวนะครับครูก็เลยทำ สนามได้หลายพื้นให้นักกีฬาเล่น เวลาไปแข่งจริงเนี่ยจะได้ปรับตัวในการเล่นนะครับ อย่างนี้ก็จะมีทราย นะครับปนหินเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมีหญ้าด้วยนะครับ สนามหญ้าก็มีนะครับ ไปดูสนามหญ้ากันอีกทีหนึ่งครับ ส่วนนี้จะเป็นสนามหญ้านะครับ เวลา ไปออกโอเพ่นเนี่ย หลายๆ คนนะครับจะเจอสนามหญ้านะครับ เวลาเราโยน drop โยน half โยนไหลเนี่ยสนามหญ้าก็สามารถโยนได้หมดเลย แต่สำคัญก็คือการปรับตัวนะครับ เวลาโยนถ้าคุมน้ำหนักไม่ดีเนี่ยมันจะเด้งออกเลยนะครับ ครูก็เคยไปเจอ สนามหญ้ามาเยอะนะครับ เนี่ยสนามหญ้าบางทีมันก็จะปนดินบ้างเล็กน้อย มีหินเกล็ดหินอะไรผสมกันอยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องมาเรียนรู้ให้หลากหลายสนามครับ อย่างเรียนครูก็มีสนามหิน หินเกล็ด หินฝุ่น สนามทราย สนามหญ้าอย่างนี้ครับ โรงเรียนของครูเนี่ย ก็มีหลากหลายสนามนะครับ เพื่อให้นักกีฬาได้ ใช้ในการปรับตัวนะครับ ดังนั้นใครที่ดูอยู่นะครับ ก็ลองไปฝึกเล่น นะครับ ให้หลากหลายพื้นสนามนะครับ ก็ลองดูนะครับ ครูก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ในการฝึกนะครับ ลองไปเล่นหลาย ๆ พื้นสนามดูนะครับ และเวลาเราไปเล่นจริงเนี่ย เราจะมีประสบการณ์แล้วก็ มั่นใจในการเล่นนะครับสำหรับคลิปนี้ครูก็ นะพาเรียนรู้เรื่องสนามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ครูSanti ด้วยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะครับ เรามาเรียนรู้เรื่องอื่นๆเกี่ยวกับเปตองกันนะครับสำหรับนี้ครูก็ขอสวัสดีครับ